สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูกา Love Chinese Novel and Series ค่ะ ช่วงนี้นะคะเหมือนมันเป็นจุดเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูจะไม่มีซีรีส์ที่น่าสนใจให้ดูเลยอะ <laughs> เพื่อนๆรู้สึกอย่างหวานไหมคะเอ่อหวานก็เลยไปดูท่องเว็บจีนดูนะคะว่าเขามีอะไรดูกันก็ไปเจอเรื่องหนึ่งค่ะ น่าดูนะเรื่องนี้สนุกดีค่ะ Let's Go Fighting นะคะ Let's Go Fighting ถ้าชื่อจีนมันจะแปลเป็นภาษาไทยว่าการโจมตีของคุณหนูตระกูลมู่ค่ะ อันนี้สนุกอ่ะ คือมันเป็นเรื่องราวของซีรีส์จีนสมัยปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่มีพล็อตเรื่องแบบว่ามันเป็นความคับข้องใจที่บนถนนหนทางแห่งความรักนะคะ มันเต็มไปด้วยการแก้แค้นแล้วก็การแต่งงานทางธุรกิจเพื่อที่จะพัฒนาไปให้เกิดความรักที่แท้จริงค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเว็บซีรีส์ที่เป็นแบบตอนสั้นๆ แต่ว่าโอเคเลยพล็อตเรื่องน่าสนใจสนุกดีค่ะ นำแสดงโดยนะคะ ดาราที่พวกเราก็เคยเห็นผลงานเขามากันบ้างแล้ว แต่ว่ายังยังไม่ถือว่าโดดเด่นสำหรับน้องหวังเพ่ยฮั่นนะคะ รับบทเป็นนางเอกก็เล่นเป็นสองตัวละครก็คือมู่หลิวแล้วก็มู่ลี่ซึ่งเป็นแบบพี่น้องฝาแฝดนะคะส่วนพระเอกนั้นนะคะก็คือฮั่นตงหลินค่ะ รับบทเป็นโม่เฉินนะคะ ซึ่งตระกูลมู่กับตระกูลโม่เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็คนที่เป็นแบบพี่สาวก็เป็นคู่มั่นของพระเอก แต่ทีนี้ก็คือครอบครัวนางเอกที่รวยมากๆเนี่ยได้ทำการแบบมอบหุ้นให้กับทางตระกูลโม่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะให้ลูกๆมาแต่งงานกัน แต่ทีนี้มันก็เกิดแบบอุบัติเหตุขึ้นมาค่ะ ก็คือทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวเนี่ยเสียชีวิต เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนที่เป็นน้องสาวนะคะ ก็เลยจะต้องเข้ามาแทนที่พี่สาวโดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้แล้วก็มาสืบเนี่ยแหละค่ะ ว่าเรื่องราวมันเกี่ยวข้องอะไรไหมกับตระกูลโม่นะคะ ที่แบบจะได้หุ้นไปอะไรแบบนี้ แล้วทำไมจะต้องคือสงสัยว่าจะเป็นฆาตกรที่เป็นผู้วางแผนนั่นเองค่ะ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้พ่อแม่แล้วก็พี่สาวของนางเอกเนี่ยเสียชีวิตไป ในตอนเริ่มเรื่องนั้นนะคะ พระเอกโม่เฉินซึ่งรับบทโดยน้องหันตงหลินเนี่ยก็คือไม่ได้อยากจะแต่งงานเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อท่านปู่นะคะ เหมือนกับว่าเหล่ามู่ของตระกูลเนี่ยก็คือบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะยกคือจะยกทรัพย์สมบัติให้นะ ถ้าเกิดว่าแต่งงานเนาะ แต่งงานกับตระกูลมู่เท่านั้น <laughs> แต่ก็มันเป็นสัญญาการแต่งงานของพวกเขา ซึ่งทางเหล่า เหล่าเหล่ามู่กับเหล่าโม่เนี่ยก็คือต้องการที่จะให้ลูกหลานมาแต่งงานกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะยังไม่ทันที่จะถึงวันแต่งงานเลยก็เกิดเหตุการณ์ที่มีการตายอย่างกระทันหันนะคะ อย่างน้อยก็สามคนของตระกูลมู่ของนางเอกนั่นแหละค่ะทีนี้ก็เลยตอนแรกคาดหวังไว้ว่าตระกูลโม่บางคนเนี่ยคือคาดหวังไว้ว่าจะได้ยกเลิกสัญญาการแต่งงานนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยกเลิกไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาของคนรุ่นเก่าเลยนะคะ ของตระกูลมู่กับตระกูลโม่ค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยต้องการที่จะที่จะต้องจัดให้มันขึ้นให้ได้ โดยเฉพาะตอนนี้ตระกูลมู่นะคะ นางเอกก็คือมู่หลิวเนี่ยต้องการที่จะรู้ให้ได้ว่าจริงๆแล้วการตายของพ่อแม่แล้วก็พี่สาวของเธอนั้นน่ะเกิดจากการทรยศของใครหรือเปล่านะคะ หรือว่าใครต้องการผลประโยชน์ส่วนตัวเลยทำให้ให้ให้ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะว่ามันก็มีญาติญาติในตระกูลมู่ของนางเอกนั่นแหละที่ไม่ต้องการให้ตระกูลมู่ไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์แบบอะไรต่างๆกับทางตระกูลโม่นะคะโม่กับมู่นะคะเพื่อนๆ เขาจะมาเกี่ยวดองกันค่ะ ดังนั้นเรื่องราวของการแต่งงานที่เกิดขึ้นจากความไม่ได้รักกันมันก็เกิดขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีการพัฒนาทางด้านของความรักนั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้นะคะในแต่ละครอบครัวเนี่ยก็ยังมีเรื่องของแม่เลี้ยง แล้วก็มีน้องชายต่างมารดาพี่ชายต่างมารดาเข้ามาด้วย แล้วก็คือจะมีการแย่งชิงกันขัดแย้งกันนะคะ แล้วสัญญาการแต่งงานในเชิงพาณิชย์แบบนี้เท่านั้นที่ก็ทั้งทั้งตัวของลูกเลี้ยงนะคะ ซึ่งเกิดจากแม่เลี้ยงแล้วก็ตัวของพระเอกก็มีมีแบบการแข่งแข่งกันบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ากุญแจสำคัญก็คือจะต้องครองลำดับของของลำดับทายาทเอาไว้ให้ได้ค่ะ ว่าใครจะเป็นทายาทรุ่นต่อไปของตระกูลมู่และตระกูลโม่นะคะ พวกเขานะก็เลยต้องทำงานอย่างหนัก แต่ว่าฝ่ายตระกูลมู่ตอนนี้เหลือนางเอกของพวกเรากับเหล่าผู้อาวุโสนะคะ มีผู้อาวุโสบางคนแบบตำแหน่งแบบลุงป้าอะไรเงี้ยที่อยากจะได้ อยากจะครองตระกูลมู่ ซึ่งนางเอกเราก็ต้องรักษาไว้ ส่วนตระกูลโม่ของพระเอกนี่มีทั้งมีทั้งแบบพี่ชาย เอ้ยมีผู้พี่ชายต่างมารดาด้วยนะคะ แต่เรื่องนี้มันจะสนุกตรงที่เดี๋ยวพอมาแต่งงานกันแล้วได้รู้นะคะ รู้ว่าเอ๊ะมันมีอันตรายบางอย่างที่แอบแฝงอยู่ค่ะ แล้วพระเอกของเรานี่แหละค่ะ ก็เป็นผู้ที่คอยช่วยคุ้มกันนะคะ นางเอกก็คือมู่หลิวเอาไว้ ก็ถ้าไม่มีพระเอกก็คือนางเอกก็เสียชีวิตไปนานแล้วละค่ะ <laughs> เอาจริงๆนะคะ ทีนี้มู่หลิวก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะ แล้วเธอก็พยายามจะใช้ตัวเธอนี่แหละเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้ฆาตกรตัวจริงออกมานะคะ แต่อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดแล้วเธอก็มีใจให้กับโมเฉินค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การแต่งงานในครั้งนี้นี่ก็คือนางเอกเข้ามาเพื่อที่จะมาดึงอำนาจแล้วก็รวบรวมอำนาจต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามค่ะโม่เฉินซึ่งเป็นพระเอกนะคะ ก็ไม่ได้โง่ก็มีการแบบว่าสู้กันทางทางแง่ของกลยุทธ์ทางธุรกิจด้วยนะคะ โอ้ยเรื่องนี้ค่ะ จริงๆแล้วพระเอกเนี่ยรู้มาตลอดแล้วว่าว่านางเอกเราเป็นมู่หลิวตัวปลอมนะคะ เธอคือมู่ลี่ซึ่งเป็นน้องสาวอีกทีหนึ่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็ยินดีที่จะปกป้องอ่าหนึ่งชีวิตที่เหลืออยู่ของตระกูลมู่ตามที่เหล่าเหล่าโม่กับเหล่ามู่นะคะ บรรพบุรุษของของเขาได้ทำการตกลงกันนั่นเองค่ะ เออเรื่องนี้ดูไปแล้วถึงมันจะเป็นละครสั้นแต่มันดูมีอะไรอะไรนะคะสำหรับในช่วงนี้ที่ที่เหมือนกับว่าเราไม่มีซีรีส์อะไรที่ที่น่าสนใจจะดูเราก็แบบว่าแวะนะคะ แวะมาดูเรื่องอื่นๆก่อนค่ะ เรื่องนี้นะคะสำหรับ Let's Go Fighting นี่ก็ on air อยู่บน Tencent Video นะคะ เดี๋ยวคงต้องรออีกสักนิดนึงเนาะจะได้เข้า วี ที วี Thailand ไม่น่าเรื่องนี้ แต่เรื่องนี้ดีนะคะ ถ้ามีคนทำซับไทยก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับ episode นี้หวานก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกับหวานใน episode ถัดๆไป เดี๋ยวนำคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับซีรีส์แล้วก็ประวัติศาสตร์จีนมาฝากค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ